เปลี่ยนเป็นเบอร์ใหม่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องย่าศรีกินแซ่บจ้า
ก็ ฝากพี่น้องกดเอานะคะฝากเอาเพราะว่าบางเทื่อ
มื้อนี้เอาบรรยากาศ
เฮาก็ได้ติดต่อกัน บางเทื่อมันบ่มีเน็ตเฮาก็โทรเบอร์โทรศัพท์เอา
หนอง <laughs> หนองน้ำมาฝากเด้อมาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเพิ่นลงป่าจ้ามื้อนี้เพิ่นลงป่า
สำหรับเบอร์แม่นาง 083 783
ลงป่าอยู่บ้านบึงยี่เฒ่าติดกับบ้านห้วยสั้นที่ย่าศรีขายของนี่แหละค่ะ
9061เนาะค่ะ สำหรับเบอร์61 นี่ซื้อไม่ก็ต้องซื้อ 61 คือเก่าเนาะค่ะเพราะว่ามักเลขตัวนี้
เมืองเด้อบรรยากาศตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยให้ลงนะคะตอนนี้ก็คือเตรียม แพเตรียมแหเนาะ
เป็นเบอร์เก้าก็สิเป็น
เมืองบรรยากาศ
0810502361 คือถิ่มไปเนาะค่ะ
นี่ล่ะบรรยากาศบ้านๆเฮาม่วนเด้ค่ะม่วนแต่ละคนมานี่คือ
เบอร์ไม่ก็คือ
ตั้งอกตั้งใจมาเต็มที่เพื่อมาหาปลาส่วนมากสิมีแต่เซียน
0837839061เนาะค่ะเบอร์แม่นาง แล้วก็ สำหรับน้องบ้านห้วยโจดก็คือเป็นวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคม 2565 เนาะค่ะ
เมืองบรรยากาศบ้านๆเฮาเด้อย่าศรีว่าสิเอาของมาขายเอาน้ำมายังมาขายก็เลยแวะมาเมืองค่ะ
เป็นวันเสาร์ที่ 13 วันเสาร์ที่สิฮอดนี่ พี่น้องก็สามารถไป
อยู่ ติดบ้านบ้านติดกันนี่แหละไม่ไกลเท่าไหร่
ชมบ่อได้เนาะค่ะ หรือว่าสิไปจองทุนจองแพ
แต่ว่าก็มีเยอะนะขายปิ้งไก่ขายส้มตำขายเหล้าขายยาสิละโอ้ยหลาย
ก็เชิญได้เนาะค่ะ ขายบัตรค่ะ
ค่ะ
กาฝากน้ำพี่น้องเนาะค่ะ การทำมาหากินหรือว่าการลงปูลงป่าเฮากับไปเรื่อยๆบ่มีฤดูกาลเนาะค่ะ
จ้ะ
เพราะว่า
ไม่มีฤดูกาล
มันเป็นธุรกิจ หรือว่าเป็นการทำมาหากิ่นช่วงที่เฮาเว้นจากการเฮ็ดงานบ่ว่าจะเป็นอ้อยเป็นมันหรือว่าเป็นกรีดยางตัดยาง
นี ฟังเสียง โคโศกเว้า ธุรกิจเนาะเป็นธุรกิจไปแล้ว
เฮาว่างหรือว่าข้าราชการเพิ่นก็
การลงปลานะเดี๋ยวนี้เป็นธุรกิจแล้ว
ได้เปิดใส่วันเสาร์อาทิตย์
จ้ะ
บางเทื่อบางน้อง
นี่ไทยบ้าน
มันอาจสิชนกันแน่ก็คือสิบ่เป็นหยังขออนุญาตทีมงานนำกันเนาะค่ะ
ลูกหลานก็มากค่ะมื้อนี้ก็เลยมาหาลูกหลานลูกหลานมักลงป่า
ก็
ก็เลยมาหาเพิ่น
เฮาหาอยู่หากินนำกันกับคนละโซนไป
เออ ค่ะ
สำหรับน้องแม่นางมีอยู่หลายๆหนอง
ซูมแล้วเมื่อกี้เนี่ย
กะสิขึ้นได้กับช่วงเดือนตุลาคมเนาะค่ะ
อ๋อด้าน ไกลๆเพิ่น
อาจสิเปิดเป็นน้องแรกกะสิเป็นวันที่ 30 ตุลาคม 2565 ค่ะให้พี่น้องล่อๆข่าวเนาะค่ะ
แม่นย่อด้วยจ้ะ ถ้าเป็นแพนี้จะ 400 นี่กำลังลงไปแล้ว เอาคุณตาไปส่งเอาคุณตาเอาคุณตาไปส่ง <laughs> คุณตาสิลงไปแพแล้วเนาะเออ
ซึ่งก็ได้ขึ้นจอไว้แล้ว อาจสิเป็นน้องใดนั่นก็สิแจ้งพี่น้องอีกก็ยังเวลาอยู่หลาย
อันนั้นก็ลูกหลาน พากัน ลงอยู่คุณตาอายุก็มากแล้วนะคะนะ
เวลาอยู่หลายอยู่เนาะค่ะ แต่สำหรับช่วงนี้เฮาก็
อาจจะ 60กว่า 70ได้แล้ว แต่ว่ามีอาชีพในการ
ไปมาหาสู่กันมีน้องใดเฮาว่างเฮาก็มาเนาะค่ะ
รักการหาป่าจังสี่ล่ะเพิ่นก็ได้ไปอยู่ไปกินเนาะบางคนนี่ก็คุ้มค่า
กาฝากพี่น้องอีกเทื่อนึงเพื่อสิได้มอบไม้ให้โฆษกเพิ่นเกี่ยวกับหนองของเฮาเนาะค่ะ
เยอะมากค่ะเยอะมาก
เป็นวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคม
นี่มีอีก
2565 พบพ้อกันกับแม่นางป๋าหนวดอยู่ หนองคำน้อยบ้านห้วยโจดตำบลห้วยโจด
เป็นธุรกิจแล้วค่ะ เป็นธุรกิจเพื่อนทำเป็นธุรกิจคนที่เขามา
อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเฮาเนาะค่ะ
เขาจะมาเหมา
ในอัตราค่าลงคนแหแพสะดุ้งโต๊ะ 400 บาท
เหมาเสร็จแล้วก็คือประกาศ
คนแหฟังสะดุ้งฟัง 200 บาทเนาะค่ะ
เพราะว่าจะมีในแต่ละทีมงานเพื่อนจะรู้กันเนาะในการหาปลา
สำหรับเนื้อน้ำค่ะ 10 กว่าไร่17 ไร่ได้เนาะค่ะ แล้วก็มีน้ำลึกน้ำตื้นพี่น้องสามารถแวะชมได้ยังบ่หลายมือเนาะค่ะพี่น้อง
<laughs> อันนี้คนรออันนี้ร้านไส้ร้านคักๆได้นี่นี่ ร้านคิงคิง
ก็ฝากน้ำพี่น้ำน้อง
หลานพิงพิง
พ่อสังเขป
จ้ะ
เพื่อว่าเฮาสิได้ติดตามข่าวสาร
มีการชูนิ้วให้พร้อมเนาะ
เกี่ยวกับการลงปูลงป่าหรือว่าอยากติดต่อ
ม่วนค่ะม่วนกับแตะกอนก็ไปจังซี่ล่ะไป
โทรเข้าเบอร์โทรศัพท์ก็โทรได้เนาะค่ะ
เมืองเข้าเจ้าก็ไปหาป่านำเข้าเจ้าเนาะ
สำหรับน้องบ้านห้วยโจดก็เป็นเบอร์ป้าหนวดก็
เอามื้อนี้เสียวจักกิโลมื้อนี้ตั้งเป้าไว้เท่าใด
099-209-7678 เบอร์ป้าหนวดหรือว่า
เอา 20 โลพอเป็นบ่
เยนางกับ
เสียเท่าใดเสียเท่าใดนี่ เสียเท่าใด
083-783-9061 เนาะค่ะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ
เสียจักบาท เออเสียบ่เสีย 400 เออ
สำหรับมื้อนี้ก็สิพากันมานสุขุสุคน
หลานหลานค่ะหลานเนาะ
เฮาก็มีจิตประสงค์ดีที่สิมาทำมาหากินหรือว่ามาหาปลานำกันก็ขอให้พี่น้อง
จ้ะ เพิ่นรักการลงป่าจะเห็นตลอดไปตลอด ไปเอาปลาตั้งแต่ยังน้อยๆพุ่นนะพอพาไปเนาะแต่เมื่อนี้พอเพิ่นมามานำ
สุขๆหมานๆสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
เพิ่นมากับทีมงานเพิ่นจ้าก็ประมาณนี้ค่ะ
โอ้เสียง แม่นางผ่านไปเนาะ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
โอ้เสียงใหญ่เสียงกล้องเสียงมวลนี่
คนบ้านนาสวรรค์บ้านนานี่แหละค่ะทำมาหากินของ
แต่ว่า
ไทยอีสานแต่ว่ามวนนะเวลาที่หว่านแหลงนี่โอ้ยสะอ่อนหลายค่ะ
บัดว่านะว่า เอออ่ะมันใหญ่ก็ใหญ่คือเก่าแล้วว่ะ
บรรยากาศ
เออ
คนเยอะค่ะคนเยอะมาก
โอ้ยเลือดตัวไอ้กูดิ
คนเยอะมาก
เจน่าชีกู
มาไกลนะคะ ไม่ใช่อยู่แถวๆบ้านนะ มาไกลมากเลยแต่ละคนอ่ะมาจาก คือเขาจะมีช่องทางการโฆษณาเนาะแล้วก็คนก็จะเข้ามาเยอะมาก บางคนก็มาขายของร้านบอกอยู่ว่าไปขายของน้ำเพิ่นลงป่าเด้อเด็กเงินดีดีนะ <laughs> ก็น่าลุ้นอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยไปเนาะเคยไปแต่ลงปลาอย่างนี้แหละ ไปดู ลูกดูหลานเวลาเขาลงปลาก็ แต่ว่าต้องเสียเงินนะคะ เสียเงินลงเพราะว่าเขาเหมาสระไว้แล้ว เหมาหนองไว้แล้ว จ้า
ครับพี่น้องก็
สำหรับวันนี้ก็
อดใจตั้งตารอนะครับเวลาเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันถึงจะเผาลงไป
เช้านี้ก็สวัสดีและขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องย่าศรีกินแซ่บ
ถ้ามีการโฮการเหี้ยวครับ
หามวนค่ะวันนี้หามวนสวัสดีค่ะ
ได้ 8:16 นาทีหนึ่งครับ
แล้วพบเจอกันใหม่ค่ะ
อย่าเสียโฮอย่าเสียเหี้ยว